สวัสดีครับ เต่าทอง ชาแนลวันนี้เมื่อคืนพายุเข้าที่บ้านนะครับแอดมินวันนี้มาตรวจตานาที่บ้านโคกยาง อันนี้เขา ทำหลังเรานะฮะ ไม่รู้ว่าเขาทำหรือยังไม่ทำไม่แน่ใจเขาไถกลบ เปลี่ยนสูตรใหม่นะมั้งนะครับแต่ของเราทำได้ นะประมาณ เดือนพอดีพี่น้อง แห้งแล้งมานานสู้ทน แม่โพสพนี่ก็ทนทนน่าดูเลยฮะขนาดแล้ง ตอนมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วพี่น้อง เห็นข้าวเหลืองเหี่ยว ฝนตกมาได้สองครั้งนะ อย่างน้อยก็ชื่นใจนะฮะเห็นความเปลี่ยนแปลง นะไม่มีใครหว่าน มีรุ่นเราหว่านสองคนนะฮะสองเจ้าที่หว่าน มีพี่ชายฝั่งนู้นนะฮะที่อยู่ฝั่ง อีกฝั่งหนึ่งของถนนก็เขียวขจีเลยนะฮะ ที่หว่านพร้อมกันกับเราเนี่ย ถ้าว่าไปก็รอด ถึงแม้จะห่างๆหน่อยพี่น้อง อาจจะห่างๆเดี๋ยวเวลาน้ำหลากมา เขาก็ระเบิดแตกกอออกมา <laughs> พี่น้อง คิดในแง่ดีเข้าไว้นะครับ แต่ที่บ้านฝนตกหนัก หนักจนมีน้ำขังในนาที่นี่ไม่ไม่หนักเท่าที่บ้านเราเพราะว่า ก็คงหนักแต่ว่า ไม่เคยไม่เคยตกมานาน ดินก็เลยกลืนกินน้ำลงไปนะครับ กลืนกินน้ำลงไปอย่างน้อยก็ ทำให้แม่โพสพสดชื่นแล้วนะฮะพี่น้อง วัวน้องสนิทเดินไปไวมากนะครับ อันนี้ก็ ให้เขาปิดคันนา เดิมไม่มีคันนาเนี่ยก็ให้เขาปิด เวลาใส่ปุ๋ยจะได้สะดวก ข้าวบางพี่น้องที่บางเพราะอะไร ตายไปนะฮะตายไปก็เยอะเพราะว่า มันร้อนแรงนะฮะดูสิร่องรอยที่เฉาตายไปพี่น้อง แต่พอพระพิรุณมาโปรดโปรยปลายก็ ฟื้นคืนมาแล้วนะฮะพี่น้องฟื้นแล้ว ดูร่องรอยที่ไหม้ไหม้นั่นแหละข้าวงอกเต็มเลยนะตอนนั้นนะ แต่ว่ามันร้อนแรงแรงร้อน เพิ่งมาเป็นพายุเมื่อคืนสงสัยตกทั่วหน้านะฮะ ที่บ้านพ่อก็ตกเหมือนกันนาแฟงนี้สงสัยเขา เขาเอาแค่นี้ละมั้งนะฮะ โอ้ถ้าเอาแค่นี้ก็แย่เลยเพราะว่า <laughs> ต้องซ่อมแซมเยอะเลย เขาคงแบบหว่านแล้วก็ไถกลบเอา ไม่รู้เปลี่ยนสูตรใหม่ตามตำราเด็กยุคใหม่นะฮะ แต่เราไม่กล้าเปลี่ยนหรอกทำตามแบบเรา แล้วก็กลายเป็นเขียวกว่าข้าวแปลงเดียวนะฮะ เขียวกว่าข้าวแปลงเดียว ก็ขอให้ฟื้นนะฮะรอน้ำอย่างเดียว ถ้ามีน้ำตกมาชุดใหญ่อีกสักชุดหนึ่งนะ ตกมาอีกชุดใหญ่สักชุดหนึ่งก็ มาหว่านปุ๋ยกระตุ้น ได้เลยนะฮะ อันนี้ไม่มีน้ำจะหว่านไปก็หญ้าก็ขึ้นเต็มแน่ๆเลยนะฮะ เห็นแล้วก็หนักใจแทนเลยนะฮะอย่างเงี้ย เดินไปหอบไปพี่น้อง เนี่ยตรงนี้จะเป็นดินเค็ม ดินเค็มเหมือนดินนะดินเกลือถ้าขาดน้ำนะ มันก็จะตาย ถ้ามีน้ำดีตรงนี้ก็งามนะพี่น้อง ดินมันเป็นกรด ดินเป็นกรด เป็นกรดเกลือนะฮะ พยายามแก้ไขมา นานนะฮะแต่ว่า ก็ยังต้องซ่อมแซมนะฮะ แต่ถ้าน้ำมาก็ ฟื้นนะฮะ ที่ยังไม่งอกก็มีงอกตามมา โอ้ ที่กลบอยู่ใต้ดินยังไม่งอกมานะฮะ นาแปลงต่อมาก็งามนะฮะงามนู่นไปอีก ไปอีกสี่คันนา ไปอีกสี่คันนาพี่น้อง ไกล เห็นน้องเขาเรียกกลับแล้วบอกว่าไม่ต้องไปแล้ว ไม่ต้องไปแล้วมาดูแบบเนี้ยถ้าฝนตกมา คืนนี้อีกอีกคืนแบบหนักๆเหมือนที่บ้านก็ น่าจะเอาปุ๋ยมาลงหวานได้นะครับ หวานปุ๋ยก็รอดนะฮะ รอดแต่ดูทางนู้นก็น่าจะโอเค พอได้นะฮะตอนแรกก็หวั่นใจคิดว่าจะเข้าจะเสียหายหมดนะพี่น้อง ดูตามสภาพที่มันแล้งมานานมาก อันนี้ ฝั่งนี้นาของพี่ชาย บอกให้หวานพร้อมกันไม่ยอมหวานพร้อม <laughs> บอกให้รอ รอรอ แต่ว่า เดี๋ยวก็งอกตามขึ้นมานะเพราะว่าเจอฝนแล้วเนี่ยกำลังงอกขึ้นมาตาม แต่ถ้าหวานพร้อมกันก็นะ ข้าวก็คง ได้เหมือนกับเราเนี่ยพี่น้อง แต่ข้าวมันก็งอกตามมาเรื่อยๆแหละ แต่ว่ามันนาน นานไม่ทันใจ นะพาพี่น้องมาดูท้องทุ่งนานะฮะ เดี๋ยวกลับไปดูนาแปลง อีกแปลงหนึ่งที่หวานที่อ่า อ่าโคกโคกเต็งลำชีนะฮะ โคกเต็ง ติด ถนนไป บ้านหัวช้างนะฮะบ้านหัวช้างวันนี้ไปทำนาแปลงใหม่ นาแปลงใหม่ที่ เป็นสปกนะฮะสามไร่ อันนี้แปดไร่ เดินไปไม่ไหวนะ น้องต้องการไปดูนาที่ บ้านโคกเต็งที่บ้านพ่อ พ่อบอกว่าโอ้เมื่อคืนได้อึ่งอ่างเยอะนะฮะได้อึ่งโกก ได้อึ่งโกกประมาณสิบกว่ากิโลมาให้ไปเอา เดี๋ยวหมดก่อน <laughs> ฝนไม่เคยตกพอตกนานนะอึ่งโกกที่อยู่ที่ป่าเรา ออกมาเต็มเลยนะฮะ ปีที่แล้วนาพี่ชายทำอย่างแจ๋วกว่าเรา ปีนี้ก็ ก็แจ๋วอยู่นะ เพราะว่ามันก็งอกขึ้นมาแล้ว โอ้ ถ้าพระพิรุณไม่มาโปรดเมื่อคืนน่ะ สงสารแม่โพสพ ไม่เพียงแค่เราพี่น้องคนอื่นทั่วไป ไม่มีใครได้ข้าวกัน น้ำห้วยก็เหือดแห้ง ตรงนั้น มันตายพี่น้อง ต้องมาซ่อมอีก เอาเรื่องนะ ซ่อมอีกเอาเรื่องพอดีตรงนั้นนะฮะ ไม่เป็นไร ขอให้มาคืนนี้เริ่มตกมาแล้วนะปล่อยๆละ เริ่มปล่อยๆมาแล้วก็ขอให้ปล่อยๆหนัก หนักแบบเมื่อคืนโอ้เมื่อคืน ผมกำลังไลฟ์รายการยังไม่จบมาปรุ่งเลย ต้องรีบลงจากรายการเพราะว่าหลังคา หลังคาเสียงมันดังมาก ชาวนา มีความหวังกับ กับแม่โพสพนี่แหละกับข้าวเนี่ยพี่น้อง ก็พา พี่น้องมาดู ไหนๆก็มาตรวจเยี่ยมแปลงนาแล้วก็ ถ่ายคลิป มาดูเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับ ชีวิตชาวนาจะได้ดูว่าเออแต่ละปีแต่ละปีผ่านไปเนี่ย เรามีนามีข้าว มีน้ำมีปลา มีนามีข้าว เป็น ที่อยู่ที่อาศัยกันนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้เต่าทอง ชาแนล ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์เต่าทอง ชาแนล ด้วยนะครับสวัสดีครับ